สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Nextom Channal นะครับ เราเกมในความคลิปนี้ครับ มาถึงการประลองเกลืออีกครั้งครับ กับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับ ของเกม Eternal Evolution นะครับ เป็นตัวละครสายแท้งครับ สายอาชีพแท้งนะครับ ละครเผ่าพันธุ์นะครับ ปีศาจหรือเวนเฟอร์ครับ ผู้เฒ่าเต่านะครับ ผมขอเรียกชื่อเขาว่าอัลคอแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ว่าอัลคอนะครับ ดูตอนแรกคิดว่าแมงกะพรุนนะครับ เว็บๆพอตั้งใจดูอ๋อเป็นเต่าครับ แต่พี่แกไม่เอากระดองใส่หลังครับ กระดองใส่หัวแทน มึนไปเลยครับตอนนี้ ก็จะมาดวลครับกับพี่อัลกอครับ ปรมาจารย์ผู้เฒ่าเต่าครับ ว่าวันนี้ครับ หกสิบตัวของเราครับ จะได้ผู้เฒ่าเต่าสักกี่ตัวครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับผม ลุยกันเลย สิบใบแรกนะครับผม ถ้าม่วงแล้วก็แจม ม่วงอยู่แล้ว ทำไมเต่าหน้าแปลกๆ อืม อย่างกับกอริลลา อย่างน้อยก็ยังม่วงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถพิชิตผู้เฒ่าเต่าได้นะครับ งั้นไปยี่สิบครับผม ม่วงไหมล่ะ ม่วงไหมล่ะ อื้อหือ ขออนุญาตกดด้วยความรวดเร็ว ปาดน้ำตาแล้วกดสักหนึ่งที ยี่สิบตัวไปแล้วนะครับ เงียบกริบนะครับ แต่อย่างน้อยมีม่วงมาหนึ่งนะครับ ไปครับอีกสามสิบครับผม ม่วงไหมล่ะ ม่วงไหมล่ะ ผู้เฒ่าเต่ามาจุติที่ไอดีของผมเรียบร้อย เต่าหน้าลิงนะครับ ไม่ใช่นะครับ จัดไปแล้วครับครึ่งทางนะครับ ไป สี่สิบตัว ม่วงอีกสักทีจะจะ อื้อหือ ไปแล้วจ้า จัดไปแล้วครับ สี่สิบครับ ลักษณะนี้แววมันมาครับ ถ้านี่ไม่มีม่วงอีกแล้วก็ เรียบร้อย ตาเตือนใจ ผู้เฒ่าเต่าเล่นผมซะแล้ว แต่อย่าเพิ่งหมดหวังครับ สิบโลสุดท้ายครับ อาจไม่ใช่หนึ่งการันตีครับ อาจจะได้มากกว่านั้นครับ จากประสบการณ์คราวที่แล้วครับ หวังว่าคราวนี้ครับ จะเป็นเช่นนั้นเหมือนเดิม ผู้เฒ่าเต่ามาจุติในไอดีผม หนึ่งตัว หนึ่งตัวมาแล้ว อื้อหื ปรมาจารย์กังฟู ฟูเลยทีเดียว เหมือนเดิมครับผม คงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ การันตีไงก็การันตีอย่างนั้นนะครับ ผลสรุปผลประกอบการของ Nextom ในผู้เฒ่าเต่าเอาคอนะครับ ก็หนึ่งตัวครับ ทุ่นท่วน อย่างสวยงามครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะดวงดีกว่าผมแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ประลองเกลือก็เค็มยันหูเหมือนเดิม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม